จังหวัดอ่างทอง จัดพิธีถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า เนื่องในโอกาสวันท้องถิ่นไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เมื่อวันพุธที่ สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา แปด นาฬิกา นายปวิน ชำนิประศาสน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง พร้อมผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดอ่างทอง เข้าร่วมในพิธี ถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า เนื่องในโอกาสวันท้องถิ่นไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ข้าพเจ้า
ณบริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์
นายปวินชำนิประสาท ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนขึ้นเป็นสุขาภิบาลหัวเมืองรอกของกรุงเทพ
ศาลากลางจังหวัดอ่างทองอำเภอเมืองอ่างทองจังหวัดอ่างทอง
แห่งแรกของประเทศไทย
นายต่อลาภเลขธารากร
เมื่อวันจากประชาชนเป็นอย่างมาก
ท้องถิ่นจังหวัดอ่างทองกล่าวว่า คณะรัฐมนตรี
เห็นได้จากการที่สมุหเทศาภิบาลลัย
มีมติเห็นชอบประกาศให้วันที่สิบแปดมีนาคมของทุกปี
มีความเจริญมั่นคง
เป็นวันท้องถิ่นไทย
โดยมีระบบการบริหารจัดการ
เพื่อเป็นการน้อมรำลึก ถึงพระมหากรุณาธิคุณ
มีการแก้ไขปัญหา และ
ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า ที่ทรงมีต่อการปกครองส่วนท้องถิ่นไทย ที่พระองค์ทรงมีพระราชดำรัสในวันประชุมเสนาบดี ภายหลังเสด็จประพาสเมืองนครเขื่อนขาน
ผู้ว่าราชการ
ได้พัฒนาจนก่อกำเนิดเป็น
กรุงเทพมหานคร นายกเมืองพัทยา
สุขาภิบาลท่าฉลอม เป็นสุขาภิบาลแห่งแรกของประเทศไทย
ปกครองส่วนท้องถิ่น และพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่าน
ในส่วนของจังหวัดอ่างทอง การปกครองแบ่งออกเป็นเจ็ดอำเภอ
พระบาทสมเด็จสี่สิบแปด
คือ อำเภอเมืองอ่างทองอำเภอไชโยอำเภอป่าโมก
ถือเป็น ปฐมบทการปกครองท้องถิ่นไทย
อำเภอโพธิ์ทอง
ทั้งนี้คณะรัฐมนตรี
อำเภอแสวงหา อำเภอวิเศษชัยชาญ
มีมีส่วนร่วม
และอำเภอสามโก้
แท้จริง นับจากพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแล้ว
จากข้อมูลปีงบประมาณสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แบ่งออกเป็น
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เจ็ดสิบสามตำบล
ได้พัฒนาการเติบโตขึ้นมาโดยลำดับ
ห้าร้อยสิบสามหมู่บ้าน และการปกครองส่วนท้องถิ่น หกสิบห้า แห่ง ประกอบด้วย องค์การบริหารส่วนจังหวัด หนึ่ง แห่ง เทศบาล ยี่สิบเอ็ด แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบล สี่สิบสาม แห่ง
ทายะติสรเนนะสห
สำนักงานข่าวท้องถิ่นจังหวัดอ่างทอง รายงาน
ปัญจศีล
โตสัมมาสัม